สะใจเดอะค็อป ฟานไดจ์แสบสนั่น ปั่นประสาทริชาร์ลิซอน อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าแสบสันไม่ใช่ย่อยเลยนะครับสำหรับเวอร์จิล ฟานไดจ์กองหลังตัวตึงของลิเวอร์พูลที่แกล้งทำเป็นจะช่วยดึงริชาร์ลิซอนหัวหอกของสเปอร์ที่ล้มอยู่ ก่อนที่จะชักมือกลับจนกลายเป็นมีมที่ถูกแชร์กันทั่วโลกโซเชียล ในระหว่างเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่ทัพหงแดงเอาชนะสเปอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา สำหรับริชาร์ลิซอนถือเป็นนักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ชอบหน้ามากที่สุดคนหนึ่งในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากเคยเล่นให้กับเอเวอร์ตัน และมักจะยั่วประสาทแฟนบอลบรรดาสาวกเดอะค็อปให้เห็นอยู่บ่อยๆ โดยเกมล่าสุดที่หงแดงขยี้ไก่เดือยทอง สี่ ประตูต่อศูนย์มีจังหวะหนึ่งที่ฟานไดจ์ก็รีบเข้าไปตัดฟาวล์ใส่ริชาร์ลิซอน ก่อนที่ฟานไดจ์จะอำใส่แข้งบราซิลรายนี้ด้วยการยื่นมือเพื่อประคองเพื่อนร่วมอาชีพอย่างริชาร์ลิซอนขึ้นมา ก่อนที่จะเอาฮาด้วยการชักมือกลับพร้อมกับวิ่งกลับไปในแดนของตัวเอง ทำให้ริชาร์ลิซอนถึงกับต้องอายม้วนต้วนต้องลุกขึ้นมาเองงานนี้เรียกเสียงฮาจากเหล่าบรรดาเดอะค็อปได้ทั้งแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมคีธแฮกเก็ตอดีตผู้ตัดสินรายหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นว่าจังหวะดังกล่าวกองหลังชาวฮอลแลนด์สมควรถูกใบเหลืองเป็นอย่างน้อย โดยแฮกเก็ตเผยว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าเวอร์จิล ฟานไดจ์โชคดีมากๆที่ใช้แขนกับศอกเล่นงานคู่แข่ง แล้วยังรอดจากการโดนลงโทษได้อย่างน้อยที่สุดนี่ก็ต้องถูกมองว่าเป็นการเล่นรุนแรงซึ่งนั่นหมายความว่าเขาสมควรโดนใบเหลืองอย่างต่ำที่จริงจะมองว่านี่เป็นการเล่นแบบรุนแรงเกินกว่าที่จะยอมรับได้ก็ยังได้ซึ่งเป็นความผิดที่อาจทำให้โดนใบแดง แต่ผมจะยกประโยชน์ให้กับเขาและให้ใบเหลืองไม่ใช่ใบแดงแฮกเก็ตกล่าวนะครับ และสำหรับลิเวอร์พูลครับจะเข้าไปป้องกันแชมป์คาราบาวคัพโดยจะพบกับนิวคาสเซิลในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ที่สนามเวมบลีย์ขณะที่โปรแกรมนัดต่อไปของหงแดง จะลงสนามในรายการ เอฟ เอ คัพโดยจะต้องบุกไปเยือนพรีมัสในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้พี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ